กลับมาสู่ช่วงที่ 2 ของพินิจเศรษฐกิจการเมืองนะคะ กับช่วงของ TDRI ค่ะ วันนี้เราคุยกันกับอีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะคะ ก็คือประเด็นเรื่องของการจัดการขยะนะคะ วันนี้เนี่ยจะโฟกัสไปที่การจัดการขยะโซลาร์เซลล์ในประเทศไทยนะคะ คุยกันกับดร.ณัฐพรบัวแย้ม นักวิชาการของ TDRI นะคะ ดร.ณัฐพรคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พูดถึงเรื่องของความต้องการโซล่าในบ้านเราก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวนี้เรื่องของการใช้พลังงานสะอาด การติดตั้งโซล่าเนี่ยก็เป็นเทรนด์ที่กำลังพูดถึงนะคะ สถานการณ์ล่าสุดตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของประเทศไทยนะคะในสถานการณ์ล่าสุดของไทยเพราะว่าไทยเราเพิ่งประกาศนโยบายใหม่ใช่ไหมคะที่สนับสนุนการติดตั้ง solar rooftop แล้วก็นำมาลดหย่อนได้ด้วยถูกไหมคะ
ค่ะ
รวมถึงเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยค่ะก็ปลดล็อก การติดตั้ง solar rooftop เนี่ยค่ะในภาคของอุตสาหกรรมด้วยค่ะก็นับว่าเป็นการเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานสะอาดที่ก้าวหน้าในประเทศไทยนะคะโดยถ้าเรามองย้อนกลับไปในสถิติเลยเนี่ยค่ะประเทศไทยเรา เริ่มต้นเนี่ยค่ะประเทศไทยเมื่อปี 2545 เนี่ยเรามีกำลังไฟที่ผลิตจากโซลาร์เนี่ยค่ะหรือว่าพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2.5 เมกะวัตต์เองแต่ว่าในปัจจุบันเมื่อ
อืม
2565 เนี่ยค่ะก็เพิ่มขึ้นเป็นประมาณ 5,000 เมกะวัตต์ค่ะก็ถือว่าเรากำลังก้าวสู่ยุคพลังงานสะอาด ค่ะ
ค่ะ
ทั้งในแง่ของนโยบายแล้วก็เพื่อการบรรลุเป้าหมายนะคะในการลดก๊าซเรือนกระจกค่ะซึ่งก็คาดว่าการติดตั้งโซลาร์เซลล์เนี่ยค่ะก็จะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นตามทิศทางของนโยบายแล้วก็ นโยบายของประเทศไทยแล้วก็นโยบายของโลกค่ะ
ค่ะ ก็เป็นเทรนด์อยู่ในตอนนี้นะคะ เรื่องการเปลี่ยนผ่านไปสู่สังคมสีเขียว แล้วก็ประเทศไทยก็ผลักดันเรื่องของการใช้พลังงานสะอาด แล้วก็มีเรื่องของการส่งเสริมการติดตั้ง solar rooftop ด้วยนะคะ ทีนี้แน่นอนสิ่งที่ตามมาอีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของปริมาณขยะจากโซล่าอันนี้เนี่ยอยากจะให้ดร.ณัฐพรได้เล่าให้ฟังหน่อยนะคะว่าขยะจากโซล่าเนี่ยมันมีกี่แบบกี่ประเภทกันบ้างคะ
ค่ะ ถ้า ขออนุญาตเริ่มต้นจากการแบ่งโซล่าก่อนนะคะ
ค่ะ
เทคโนโลยีโซลาร์เซลล์เนี่ยค่ะหรือที่เราเรียกติดปากกันว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยมันจะแบ่งออกตามเทคโนโลยีเป็น3รุ่นนะคะรุ่นแรกก็จะเป็น silicon base ซึ่งเป็นรุ่นที่นิยมในตลาดโลกแล้วก็เป็นชนิดที่นิยมใช้ในประเทศไทยนะคะก็แบ่งออกเป็นหลายประเภททั้ง monocrystalline polycrystalline คริสตัล ประเภทถ้าแบ่งก็จะแบ่งออกเป็น thin film นะคะพวกนี้ก็จะเป็นน้ำหนักเบาแต่ว่าประสิทธิภาพน้อยแล้วก็เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนะคะรุ่นที่3ก็จะเป็น perovskite หรือว่า Organic Solar PV ต่างๆนะคะซึ่งอยู่ในช่วงของการพัฒนาแล้วก็ยังมีราคาที่ค่อนข้างสูงอยู่ แต่ถ้าเรามองถึงการใช้งานเนี่ยค่ะการใช้งานถ้าเราแบ่งตามประเภทของการใช้งานโซลาร์เนี่ยเป็นภาคส่วนต่างๆเราก็จะแบ่งได้เป็นโซลาร์ที่ใช้ในภาคส่วนครัวเรือนภาคอุตสาหกรรม
อืม
ถูกไหมคะแล้วก็เป็นภาคการผลิตไฟฟ้า ค่ะ มันก็ใช้ได้หลายแบบนะคะทั้งติดตั้งบนพื้นดินติดตั้งเป็นในลักษณะของ rooftop หรือว่าโครงการล่าสุดที่เราเห็นกันที่พยายามผลักดันก็จะเป็น floating solar หรือว่าแผงโซลาร์ลอยน้ำเป็นฟาร์มโซลาร์เซลล์ลอยน้ำค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ ทีนี้
พอจะเห็นภาพ
คำถาม
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะว่าโซล่าก็มีหลายรูปแบบแล้วก็ใช้งานกันในครัวเรือนในภาคอุตสาหกรรมต่างๆนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าจะดูเรื่องของ
ค่ะ
ขยะที่เกิดจากโซลาร์เซลล์เนี่ยค่ะ เราสามารถแบ่งได้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะขยะที่เกิดจากโซลาร์เซลล์เนี่ยค่ะถ้ามองเป็นตัวของโซลาร์ฟาร์มเลยก็จะมีขยะหลายประเภทแต่วันนี้จะขอชวนคุยเรื่องของแผงโซลาร์เซลล์กันดีกว่าค่ะ
อืม ค่ะ
ว่าแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยเขาเป็นจุดเริ่มต้นของการผลิตพลังงานแสงอาทิตย์ถูกไหมคะพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ซึ่งเราถือว่าเป็นพลังงานหมุนเวียนและเป็นพลังงานสะอาดแต่คำถามคือแผงโซลาร์เซลล์ตรงนี้ค่ะไม่ได้มีอายุการใช้งานตลอดไป
อืม
มีอายุการใช้งานเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 25-30 ปีค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราบอกว่าเราเริ่มติดแสงโซลาร์เซลล์กันเยอะๆ มี record การติดแผงโซลาร์เซลล์กันเยอะๆ เริ่มตั้งแต่ปี 2545 ถ้าเรานำมาคำนวณแล้วเนี่ยค่ะ ขยะของโซลาร์เซลล์ที่จะเกิดขึ้นในอีก 25 หรือ 30 ปีข้างหน้าเนี่ย ก็ไกลตัวเรามากนะคะ ถ้าในปี
ค่ะ
2573 เนี่ยเราคาดการณ์ว่าขยะโซลาร์เซลล์สะสมที่เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 10,000 ตัน
อืม
ถึง 50,000 ตัน
ค่ะ
ค่ะคำถามคือ 10,000 ตันถึง 50,000 ตันตรงนี้ค่ะ เราจะรองรับหรือว่ามีระบบการจัดการอย่างไร เพราะตอนนี้ก็จะมีแนวทางของเพียงกกพ.ค่ะ
ค่ะ
ที่กำหนดว่าผู้ที่ติดตั้งโซลาร์เซลล์เนี่ยค่ะ แนวปฏิบัติในการกำจัดก็คือส่งออกไปทำลายที่ต่างประเทศ เผาทิ้งหรือว่าฝังกลบ
อืม
ซึ่งพอฟังดูแล้วก็
ค่ะ
เอ๊ะเราจะฝังกลบขยะในระดับที่ 10,000 ตัน 50,000 ตัน
อืม ค่ะ
มีพื้นที่เพียงพอไหม และขยะเหล่านี้ค่ะ ก็จะเพิ่มขึ้นในทุกๆปีค่ะ เราคำนวณว่าภายในปี 2583 เนี่ย ประเทศไทยจะมีขยะแผงโซลาร์เซลล์ที่ต้องกำจัดนะคะ ต่อปีอยู่ที่ประมาณ 18,000 ถึง 2 เกือบ 30,000 ตันต่อปี
อืม
ปริมาณขนาด ระบบการจัดการของประเทศเรารองรับไหวหรือเปล่า ค่ะ
โอ้
เราจะมีแผนการจัดการอย่างไร
ตรงนี้เป็นคำถามสำคัญ
และจะใช้พื้นที่เยอะขนาดไหนถ้าเป็นตามแนวทางที่จะ
ค่ะ อืมค่ะเรื่องนี้คือปัญหาใหญ่เลยนะคะเพราะว่าจากจุดแรกถ้าเกิดมองไปอีก2573ก็คืออีก5ปีเท่านั้นเองที่จะต้องมีขยะจากโซลาร์เซลล์เยอะเลยเป็นหมื่นๆตันแต่ว่าประเด็นคือเรื่องของการบริหารจัดการขยะตอนนี้เนี่ยก็อาจจะมีเป็นหลักการนะคะว่าส่งไปต่างประเทศหรือว่าจะฝังกลบแต่ว่าในรายละเอียดแล้วเนี่ยการจะปฏิบัติในการจัดการขยะโซลาร์เซลล์อย่างมีประสิทธิภาพนี่ตรงนี้ยังเป็นคำถามตัวใหญ่ๆอยู่เลยนะคะ
ใช่เลยค่ะ ใช่เลยค่ะยังเป็นคำถามว่าใครจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบเป็นผู้ผลิตโซลาร์เซลล์จะต้องเป็นผู้รับผิดชอบหรือผู้ใช้งานจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบใครจะเป็นคนรวบรวมจัดการซากเหล่านี้ถูกไหมคะรวมถึงโรงไซโคหรือโรงงานกำจัดผู้รับกำจัดเรามีหรือยังในประเทศค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะอันนี้คือเรื่องสำคัญเรื่องของการจัดการนะคะค่ะ
เพราะฉะนั้น ค่ะเพื่อทำให้พลังงานสะอาดเป็นพลังงานสะอาดที่สะอาดจริงๆจนถึงจุดจบนะคะก็เลย
ค่ะ
มาพูดประเด็นเรื่องนี้ให้ชวนคิดค่ะ
ค่ะ
ว่าเอ๊ะขยะพวกนี้ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปแล้วพลังงานสะอาดที่เราได้มาหรือพลังงานหมุนเวียนที่เราได้มาหมุนเวียนจริงๆด้วยหรือเปล่าด้วยขยะของเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นเราจะต้องวางแผนในการรับมือและจัดการอย่างไรค่ะ
ค่ะดังนั้นจนถึงตอนนี้ก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้มีความชัดเจนในรายละเอียดของการจัดการขยะจากโซลาร์เซลล์นะคะทีนี้พอจะนับไปถึงในอนาคตเนี่ยอีก5ปี10ปีเรื่องของเทคโนโลยีการจัดการขยะเนี่ยก็น่าจะมีการพัฒนาไปบ้างนะคะตรงนี้เนี่ยจะมีส่วนมากน้อยขนาดไหนที่จะมาจัดการขยะอย่างขยะจากโซลาร์เซลล์นะคะ
ค่ะ เราก็จริงๆเทคโนโลยีในปัจจุบันนะคะก็เริ่มมีนะคะในการจัดการโซลาร์เซลล์แต่ว่าต้องบอกว่ายังไม่ได้ถูกใช้หรือไม่ได้ถูกบังคับใช้ในประเทศไทยมากกว่าค่ะเราก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยค่ะในอีก5ปีเนาะถ้าเราย้อนกลับไปเลยตั้งแต่จุดเริ่มต้นของการออกแบบและผลิตแผงโซลาร์เซลล์เราต้องออกแบบและผลิตเพื่อคิดถึงตอนกำจัดด้วยเราก็จะมี
ค่ะ ค่ะ
คำที่เรียกว่า Design for Recycle
อืม
ค่ะว่าจะดีไซน์อย่างไรเพื่อให้มีการจัดการหลังสิ้นอายุขัยที่ง่ายหรือว่าในหลายๆประเทศนะคะก็มีการเริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างเช่นในประเทศจีนประเทศจีนก็มีการจัดตั้งโรงงานโซลาร์เซลล์รีไซเคิลโซลาร์เซลล์นะคะแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยเกิดขึ้นในประเทศจีนแล้วแล้วก็เริ่มต้นที่จะ รับขยะพวกนี้ขึ้นมาแล้วก็มีการขยายตัวของโรงงานเพื่อรองรับขยะโซลาร์เซลล์ในประเทศนะคะ รวมถึงถ้าเป็นสิงคโปร์สิงคโปร์ก็จะมีกฎหมายหรือว่ามีนโยบายนะคะ ในเรื่องของการจัดการขยะโซลาร์เซลล์เหมือนกันที่ออกมาสหภาพยุโรปนี่ก็ก้าวหน้ามากค่ะ
ค่ะ
เริ่มมีกฎหมายบังคับใช้ว่าผู้ผลิต ค่ะจะต้องเป็นผู้ take back อะค่ะก็คือเป็นผู้ไปเก็บขยะโซลาร์เซลล์แล้วเป็นผู้กำจัดขยะโซลาร์เซลล์ตรงส่วนนี้นะคะ ตามกรอบของ EPR นะคะ Extended Producer Responsibility ซึ่งบังคับใช้ตั้งแต่ปี 2012 คำถามคือเทคโนโลยีก็ส่วนหนึ่ง แต่กรอบนโยบายและกฎหมายรวมถึงใครเป็นผู้รับผิดชอบ
อืม
แนวทางในการกำจัดจะเป็นอย่างไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือสิ่งที่เราอยากมองเห็น ในอนาคตค่ะว่าเราวางแผนในการรับมือกับปัญหานี้อย่างไรค่ะ
อืมค่ะอันนี้เป็นโจทย์ใหญ่เลยนะคะสำหรับเรื่องของ
ค่ะ
การจัดการขยะโดยเฉพาะวันนี้เนี่ยโฟกัสไปที่ขยะจากโซลาร์เซลล์พอจะเห็นภาพเลยนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราลองมาคิดนะคะว่าถ้าเกิดว่ามีการนำขยะจากโซลาร์เซลล์เนี่ยมารีไซเคิลนะคะเราอาจจะได้วัสดุที่เอากลับมาใช้ใหม่เอามารีไซเคิลได้อยากจะให้ดร.ณัฐพรได้เล่าให้ฟังหน่อยว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยถ้าเกิดว่าแยกออกมาแล้วเนี่ยเราได้ขยะกี่ประเภทแล้วถ้าเกิดเรารีไซเคิลกันดีๆมีแผนจริงๆเนี่ยมันจะสามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้มากน้อยขนาดไหนนะคะ
จริงๆเรามีการพูดคุยเกี่ยวกับ แบตเตอรี่ไปก่อนหน้านี้นะคะซึ่งเคสของโซลาร์เซลล์เนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างจากแบตเตอรี่
ค่ะ อืม
เนื่องจากองค์ประกอบหลักของแผงโซลาร์เซลล์เนี่ย มีกระจกเป็นองค์ประกอบ 70-75% เลยแล้วก็มีกรอบอลูมิเนียม frame นะคะตรงข้าง ตรงรอบๆแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยเป็นองค์ประกอบพลาสติกซิลิคอนแล้วก็โลหะหนักอื่นๆซึ่งมีส่วนประกอบเป็นส่วนน้อยนะคะรวมถึงเงินค่ะทีนี้เวลาที่เขาแยกกันออกมาเนี่ยค่ะเขาก็จะต้องการแยกซิลิคอนค่ะซึ่งเป็นองค์ประกอบโซลาร์เซลล์เนี่ย
อืม
ซิลิคอนก็คือ บางคนก็จะบอกซิลิคอนก็คือทรายหาได้ทั่วๆไปแต่ซิลิคอนที่ใช้ได้ในกับโซลาร์เซลล์เนี่ยค่ะจะเป็นซิลิคอนที่มีความบริสุทธิ์สูง ค่ะซึ่งก็
อืม
จะมีกระบวนการผลิตที่ซับซ้อนนะคะเราก็จะแยกออกมาเป็นซิลิคอนเราสามารถเอามาใช้ต่อได้นะ
ค่ะ
แร่เงินแร่โลหะหนักต่างๆอย่างเช่นตะกั่วหรือว่าพลวงอย่างเงี้ยค่ะในแผงเนี่ยแม้จะมีปริมาณน้อยน้อยนะคะแต่เทียบกับลุ่มของขยะที่เราบอกไปว่าในระดับ
อืม
หมื่นตัน
ค่ะ
หลายๆหมื่นตันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันรวมออกมามันก็จะเป็น แร่ตะกั่วหรือว่าพลวงหรือว่าโลหะหนักอื่นๆเนี่ยค่ะในระดับหลายๆตันเหมือนกันเช่น 3-5 ตันสำหรับตะกั่วที่เราคำนวณไว้ว่าขยะโซลาร์เซลล์ที่เรามีเนี่ยจะ recover ตะกั่วออกมาได้ประมาณ 5 ตันซึ่งขยะเหล่านี้ค่ะก็มีมูลค่าในตัวเองถูกไหมคะแล้วก็ทำให้เกิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนได้ด้วยค่ะ รวมถึงถ้าเรากำจัดโลหะหนักเหล่านี้ไม่ดี
ค่ะ อืม ค่ะ
คำถามก็คือทั้งตะกั่วทั้งพลวงและโลหะหนักอื่นๆถึงแม้จะมีน้อยนิดแต่เมื่อสะสมในปริมาณมากเนี่ยค่ะก็จะส่งผลกระทบในเชิงลบต่อทั้งสิ่งแวดล้อมแล้วก็สุขภาพของประชาชนได้ค่ะ
อืมค่ะดังนั้นอันนี้เป็นปัญหาใหญ่เลยนะคะเพราะว่าไม่ใช่เรื่องของการจัดการขยะโซลาร์เซลล์เนี่ยจะส่งผลกระทบกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมอย่างเดียวแต่ว่ามันมีผลกระทบกับสุขภาพด้วยนะคะจากเรื่องขององค์ประกอบที่อยู่ในโซลาร์เซลล์ด้วยนะคะทีนี้เรื่องของการกำจัดในอนาคตเนี่ยค่ะแน่นอนว่าเราต้องการแผนในการบริหารจัดการที่ชัดเจนนะคะว่าจะกำจัดยังไงที่จะมีสารปนเปื้อนสู่สิ่งแวดล้อมเนี่ยให้เป็นศูนย์หรือว่าน้อยที่สุดนะคะแล้วก็มีการจัดการเอาวัสดุที่ต้องการอย่างซิลิคอนเนี่ยเอาออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเนี่ยพอจะมีตัวอย่างไหมคะว่าประเทศที่เขามีการจัดการชัดๆไปแล้วอย่างจีนหรือว่าสิงคโปร์ก็มีกฎหมายหรือว่า
ค่ะ
EU ก็มีแนวทางแล้วเนี่ยมีวิธีการยังไงน่าสนใจบ้างนะคะ
ค่ะอย่างเช่นขอยกตัวอย่างของ EU อะนะคะ
ค่ะ
สหภาพยุโรปเนี่ยก็มีความ advance มากในเรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับขยะอิเล็กทรอนิกส์นะคะที่เราเรียกว่ากฎหมาย WEEE ซึ่งประเทศไทยก็มีร่างพรบฉบับนี้อยู่แต่ว่าเป็นแค่เพียงร่างนะคะซึ่งถ้าเป็นของสหภาพยุโรปเนี่ยค่ะก็บอกว่าแผงเนี่ยต้องถูกนำมารีไซเคิลหรือนำกลับมาใช้ใหม่ไม่ใช่แค่ฝังกลบหรือว่าเผาต้องมีการจัดการที่แยกชิ้นส่วนต่างๆออกแล้วก็ recover material ต่างๆที่สามารถใช้ประโยชน์ได้นะคะกลับมาใช้งานต่อค่ะในสหรัฐอเมริกาเองก็อย่างรัฐวอชิงตันเนี่ยค่ะก็กำหนดเหมือนกันค่ะใช้แนวทางเดียวกันก็คือ EPR ผู้ผลิตแผงต้องเป็นผู้รับผิดชอบในการไปเก็บแผงนะคะจากผู้ซื้อหรือว่าผู้ใช้งานแล้วก็มาเข้าสู่ระบบการจัดการค่ะว่าจะต้องมีการจัดการรีไซเคิลอย่างไรค่ะ ภาพนี้ก็จะเกิดขึ้นกับประเทศอื่นเช่น ทั้งญี่ปุ่นจีนแล้วก็สิงคโปร์ด้วยเหมือนกันค่ะว่าจะต้องมีผู้เก็บรวบผู้รับผิดชอบคือใครซึ่งผู้รับผิดชอบตอนนี้ค่ะถ้าตามหลักเกณฑ์ของ Extended Producer Responsibility หรือ EPR เนี่ยค่ะก็จะเป็นผู้ผลิตเป็นผู้รับผิดชอบผู้ผลิตเป็นผู้รับผิดชอบ ในการรวบรวมในการส่งต่อไปกำจัดซึ่งผู้ผลิตอาจจะไม่ใช่ผู้กำจัดเองก็ได้แต่ว่า ส่งต่อให้กับบริษัทรีไซเคิลที่มารับผิดชอบในการกำจัดตรงส่วนนี้ไม่ใช่จบแค่เพียงการเผาหรือว่าการฝังกลบค่ะแล้วก็จะมีธุรกิจรีไซเคิลซึ่งประเทศจีนเนี่ยค่ะมองว่าการธุรกิจรีไซเคิลเนี่ยเป็น strategic business เลยเป็นธุรกิจเชิงกลยุทธ์ของและเป็นธุรกิจเชิงกลยุทธ์และยุทธศาสตร์ของประเทศเลยค่ะเพราะว่าเขามองว่าขยะทั้งจากแบตเตอรี่แล้วก็ขยะจากโซลาร์เซลล์เนี่ยจะเกิดขึ้นในปริมาณมากค่ะทีนี้ก็ต้องย้อนกลับมาถามว่าประเทศไทย
อืม
หมายในการกำหนดผู้รับผิดชอบตรงส่วนนี้หรือยังใครจะกำจัดอย่างไร
ค่ะ
มีโรงงานรีไซเคิลอยู่ในประเทศไทย หรือยังหรือว่าจะส่งออกไปกำจัด ในต่างประเทศแต่อย่างน้อยอะค่ะมันจะต้องมีระบบให้เห็นว่าใครเป็นผู้รับผิดชอบประชาชนที่ปลดระวางแผงแล้วจะทิ้งที่ไหนถูกไหมคะแนวทางในใครจะเป็นผู้รวบรวมอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ พอ
แล้วก็
เห็นท้าทายหลายเรื่องเลยนะคะอืม
จะ เมื่อมีโรงงาน เมื่อมีโรงงานแล้วก็จะต้อง มาดูในเรื่องของการกำกับดูแลทั้งในด้านสิ่งแวดล้อมว่าจะดูแลโรงงานรีไซเคิลแบบนี้อย่างไรอะค่ะซึ่งเราก็มีกฎหมายด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็กฎหมายเกี่ยวกับโรงงานความปลอดภัยโรงงานในการดูแลตรงส่วนนี้อยู่แล้วค่ะ
ค่ะ อืมค่ะทีนี้ตัวโรงงานรีไซเคิลบ้านเรานี่มีแล้วหรือยังนะคะ
โรงงานรีไซเคิลแผงโซลาร์เซลล์เหมือนเราจะมีแค่การรวบรวมค่ะแต่ว่า รวบรวมแล้วส่งไปกำจัดที่ต่างประเทศมากกว่าที่จะมีโรงงานรีไซเคิลในประเทศไทยค่ะในส่วนของการ
อืม
cover ชิ้นส่วนต่างๆออกมาค่ะ
ค่ะค่ะดังนั้นในอนาคตเนี่ยเรื่องของการมีโรงงานรีไซเคิลบ้านเรากับการที่จะมีโรงงานรวบรวมแล้วก็ส่งไปกำจัดในต่างประเทศนี่เคยมีการศึกษาไหมคะว่าแบบไหนเนี่ยน่าจะคุ้มมากกว่ากันนะคะ
เท่าที่ทางทีมทราบนะคะก็ ยังไม่มีแนวทางตรงส่วนนี้นะคะส่วนใหญ่จะเป็นบ้านเรานะตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงในการเปลี่ยนผ่านพลังงานนะคะจะมีแต่ การศึกษาส่วนใหญ่ก็จะเป็นการคำนวณว่า จะต้องเพิ่มสัดส่วนของพลังงานหมุนเวียนหรือว่าพลังงานสะอาดเนี่ยขึ้นเป็นเท่าไหร่แล้วเราก็ไปส่งเสริมการใช้งาน กันมากกว่าพูดถึงเรื่องของการจัดการว่าการใช้งานตรงส่วนนี้ที่เราส่งเสริมกันเนี่ยมันไม่ได้ last forever นะ มีอายุอยู่แค่ 25-30 ปีนะและจะกำจัดอย่างไรเพราะฉะนั้นก็ ไม่ยังไม่มีค่ะยังไม่มีการศึกษาชัดๆว่าจะส่งไปข้างนอกหรือว่าจะกำจัด ในประเทศตรงไหนที่จะมีการคุ้มค่าทั้งทางด้าน ธุรกิจแล้วก็ทางด้านสังคมแล้วก็เศรษฐศาสตร์มากกว่าค่ะก็ยังเป็นส่วนที่ขาดค่ะ
อืม
ซึ่งทาง TDRI ก็ มีแนวทางแล้วก็แผนงานที่จะดำเนินงานตรงส่วนนี้ต่อค่ะ
อืมค่ะทาง TDRI นี่มีการจะศึกษาในประเด็นนี้ต่อยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ ทาง TDRI ก็วางแผน ตอนนี้เราคำนวณใช่ไหมคะว่าการติดตั้งโซลาร์เซลล์ในเมืองไทยเนี่ยค่ะมี อยู่ที่ มีปริมาณมากน้อยขนาดไหนอยู่ในภาคส่วนไหนทั้งภาคครัวเรือนภาคอุตสาหกรรมหรือว่าภาคการผลิตพลังงานแล้วหลังจากนั้นก็คือเราคำนวณจาก ยอดการติดตั้งเนี่ยค่ะปริมาณกำลังไฟที่ผลิตได้เนี่ยออกมาเป็นขยะโซลาร์เซลล์ลำดับขั้นต่อไปเนี่ยค่ะเราก็จะคำนวณว่าขยะโซลาร์เซลล์เนี่ยส่วนเนี้ยค่ะถ้าเราคิดในเชิงหลักของเศรษฐศาสตร์แล้วก็ทั้งด้านธุรกิจแล้วก็ด้านสังคมด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยค่ะเอามารวมกัน ความคุ้มค่าหรือว่าแนวทางที่เหมาะสมจะเป็นอย่างไรค่ะจะเหมาะสมในการจัดตั้งโรงงานที่เมืองไทยหรือเราจะส่งออกไปกำจัดที่ต่างประเทศแล้วก็มองถึงเรื่องของการ secure material ด้วยค่ะว่า material เหล่านี้เราก็มีโรงงานผลิตโซลาร์เซลล์ในเมืองไทยใช่ไหมคะ เราจะถ้ามีโรงงานติดตั้งถ้ามีโรงงานกำจัดในเมืองไทยจะดีกว่าหรือเปล่าแต่ในเบื้องต้นเลยเนี่ยค่ะต้องบอกเลยว่าแนวทางที่เราขอเสนอเนี่ย เพื่อให้การจัดการ ขยะโซลาร์เซลล์เนี่ยค่ะเป็นไปได้ดีเนี่ยค่ะมีอยู่5แนวทางก็คือ1เราจะต้องมีกรอบนโยบายและกรอบกฎหมายก่อนเลยว่าใครจะต้องเป็นผู้กำจัดโซลาร์เซลล์ค่ะ
อืม
2เราจะใช้ซึ่งการว่าใครจะเป็นผู้กำจัดโซลาร์เซลล์เนี่ยค่ะเราอาจจะอิงตามแนวทางที่ประเทศอื่นๆทั้งสหภาพยุโรป สิงคโปร์จีนแล้วก็ญี่ปุ่นเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช้ก็ได้ก็คือแนวทางของ Extended Producer Responsibility ให้ผู้ผลิตเป็นผู้รับผิดชอบ
ค่ะ
หรือ2ใครจะเป็นผู้รวบรวมจะรวบรวมอย่างไรมีแนวทางในการรวบรวมแผงเหล่านี้ค่ะกลับมาอย่างไรจะมีการรีไซเคิลอย่างไรถูกไหมคะข้อที่3ก็จะเป็นในเรื่องของ แนวทางในการกำจัดค่ะว่าแนวทางในการกำจัดเราจะมีโรงงานที่ จะมีการกำกับดูแลโรงงานอย่างไรค่ะข้อที่4ก็คือเราควรจะมีการสนับสนุน R&D ถูกไหมคะการศึกษาวิจัยทั้งในการตั้งแต่การดีไซน์ว่าจะดีไซน์อย่างไรเพื่อให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเมื่อปลดระวางแล้วก็จะมีการ
อืม
วิจัยและพัฒนาอย่างไรเพื่อทำให้เกิดการรีไซเคิลที่เป็นมิตรทั้งต่อภาคส่วนของธุรกิจถูกไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของความปลอดภัยทางด้านสุขภาพและสิ่งแวดล้อมค่ะนี่คือสิ่งที่เราเห็นว่า
อืม
รัฐแล้วก็ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยค่ะควรให้ความสำคัญในประเด็น5ประเด็นหลักนี้ค่ะ
อืมค่ะอันนี้ก็เป็นแนวทางนะคะเรื่องของการบริหารจัดการขยะจากโซลาร์เซลล์ที่จะเป็นปัญหาในอนาคตแน่นอนถ้าเกิดว่าไม่มีแผนแล้วก็การบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพนะคะทีนี้ในส่วนของ TDRI เนี่ยก็จะได้มีการศึกษาวิจัยแล้วก็ได้มีข้อเสนอแนะออกมาเป็นแนวทางต่างๆนะคะทีนี้ถามนิดนึงค่ะเรื่องของแนวทางในการที่จะออกแบบโซลาร์เซลล์ตั้งแต่ต้นทางเนี่ยการผลิตให้มีเรื่องของการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะคะปกติแล้วโซลาร์เซลล์ในบ้านเราเนี่ยตอนนี้ยังเป็นการนำเข้าอยู่ก็คือประเทศไทยไม่ได้ผลิตเองถูกไหมคะ
ประเทศไทยมีทั้งส่วนที่ผลิตเองแล้วก็มีส่วนทั้งส่วนที่นำเข้าค่ะเรามีโรงงานผลิตโซลาร์เซลล์เอง
อืม
น่าจะเกิน10ปีแล้วค่ะเกิน 10
อ๋อค่ะ
ค่ะก็
อืม
จะมีบางส่วนที่เป็นโซลาร์เซลล์ที่ผลิตในประเทศแล้วเป็นบางส่วนที่เรานำเข้ามาค่ะประเทศไทยก็คือก่อนการกำจัดอะค่ะจะเหมือนแบตเตอรี่เลยคือเรา มีการ use
อืมค่ะ
ใช้ซ้ำเนี่ยค่ะในประเทศไทยอะค่ะถือว่ามีความก้าวหน้าเพราะว่าเรามีการสร้างมาตรฐาน ซึ่งยังเป็นมาตรฐานแบบสมัครใจอะนะคะ
ค่ะ
สำหรับโซลาร์เซลล์มือสอง
ค่ะ
ซึ่งการนำเข้าแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยค่ะถ้าเราไปดูข้อมูลจากศุลกากรเนี่ยค่ะย้อนหลังเราก็จะพบว่าเรานำเข้ามาเยอะมากส่วนใหญ่ก็จากประเทศจีนค่ะ แล้วก็
อืม
บางส่วนก็มีโรงงานผลิตเองใน เกิน10แห่งค่ะ
ค่ะ
ซึ่งโซลาร์เซลล์ที่เราผลิตเองในประเทศไทยรวมถึงโซลาร์เซลล์ที่เรานำเข้ามาเนี่ยค่ะก็ยังเป็นโซลาร์เซลล์เราเรียกว่ายุคที่1เนอะก็คือยุคของ
อืม
โซลาร์เซลล์ประเภทซิลิคอนค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเราก็ไปทำ survey มาว่าในปัจจุบันเนี่ยค่ะ จากผู้ผลิตหรือว่าผู้นำเข้า9รายเนี่ยค่ะซึ่งเป็น9รายใหญ่ของประเทศไทยเนี่ย47ผลิตภัณฑ์ที่เขานำเข้ามาเนี่ยค่ะก็ยังเป็นกลุ่มโซลาร์เซลล์ซิลิคอน ค่ะแปล
อืม
การจัดการและการวางแผนในอนาคตเนี่ยค่ะเราอาจจะมุ่งเน้นไปที่แผงโซลาร์เซลล์ประเภทซิลิคอนก่อนเป็นหลักเพราะว่าเป็นกลุ่มที่นิยมใช้ไม่ใช่แค่เพียงในประเทศไทยนะคะ แต่รวมถึงต่างประเทศด้วยก็นิยมใช้โซลาร์เซลล์ประเภทนี้ค่ะ ก็เป็นความก้าวหน้าที่ดีว่าเราเริ่มคิดถึงการปลดระวางแล้วยังใช้ต่อได้ในภาคครัวเรือนหรือว่าใช้ต่อได้ในภาคการเกษตรอย่างเงี้ยค่ะในปั๊มน้ำการเกษตรค่ะอีกสักพักหนึ่งซึ่งก็เราพยายามสร้างมาตรฐานตรงส่วนนี้ค่ะขึ้นมาเป็นมาตรฐานมอก.แบบสมัครใจค่ะ
อืม อืม พอจะเห็นภาพสถานการณ์ของการใช้โซลาร์เซลล์ในบ้านเรานะคะรวมไปถึงวันนี้พอมีการใช้เยอะส่งเสริมการใช้แต่ว่าเรื่องของการจัดการขยะโซลาร์เซลล์ในอนาคตเนี่ยยังไม่ได้มีความชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นโจทย์สำคัญเลยนะคะที่ประเทศไทยควรจะมีเรื่องของมาตรการในการจัดการขยะจากโซลาร์เซลล์ที่มีประสิทธิภาพแล้วก็มีความชัดเจนในแนวทางต่างๆด้วยนะคะที่วันนี้ทางดร.ณัฐพรได้เล่าให้ฟังนะคะตั้งแต่ใครเป็นผู้กำจัดโซลาร์เซลล์หรือว่าแนวทางในการกำจัดเนี่ยจะเป็นยังไงใครจะรวบรวมการสนับสนุนเรื่องของการ R&D นะคะแล้วก็ที่สำคัญเรื่องของการจัดการที่ปลอดภัยด้วยนะคะอันนี้เป็นหนึ่งเรื่องสำคัญเลยเดี๋ยวคงจะได้ติดตามกันต่อไปนะคะวันนี้ขอบคุณดร.ณัฐพรเป็นอย่างสูงเลยนะคะแล้วเดี๋ยวไว้อัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เราคุยกันกับดร.ณัฐพรบัวแย้มค่ะนักวิชาการจาก TDRI นะคะสำหรับอีกหนึ่งโจทย์สำคัญของประเทศไทยแนวทางการจัดการขยะจากโซลาร์เซลล์ในบ้านเรานะคะ